ณ เขาไกรลาสมียักษ์ล้างเท้าตนหนึ่ง ชื่อนนทก เขามักถูกเหล่าเทวดา กลั่นแกล้ง จนมาวันหนึ่ง เขารู้สึกคับแค้นใจมาก เขาจึงไปขอพรกับพระอิศวร นนทกได้ขอพรกับพระอิศวรว่าให้ตนเองมีนิ้วเพชรที่ชี้ใครก็ตาย พระอิศวรจึงให้พรไปตามนั้น พอได้นิ้วเพชรมา นนทกก็ตามล้างแค้นเทวดาที่เคยแกล้งนนทก พระอินทร์เห็นเหตุการณ์จึงรีบไปเข้าเฝ้าพระอิศวร พระอินทร์กราบทูลพระอิศวรว่า นนทกไล่ฆ่าเหล่าเทวตายไปเป็นจำนวนมาก พระอิศวรทราบดังนั้นจึงรู้สึกโกรธมากที่นนทกนำพลังไปใช้ในทางที่ผิด จึงสั่งให้พระนารายณ์ไปปราบนนทก พระนารายณ์จึงแปลงร่างเป็นนางอัปสรเพื่อไปปราบนนทก พอนนทกเห็นนางอัปสรก็รีบเข้าไปจีบนาง แต่นางอัปสรบอกว่าผู้ใดที่จะเป็นคู่ของนางจะต้องรำเป็นแบบนาง นนทกจึงรำตามนางอัปสรไปเรื่อยๆ พอมาถึงท่านมาคาม้วนหางทำให้นนทกล้มลงไป นางอัปสรจึงแปลงร่างเป็นพระนารายณ์ นนทกพอรู้ว่าตนเองโดยหลอกจึงบอกว่าพระนารายณ์มีตั้งสี่แขนข้าจะไปสู้ท่านได้อย่างไร พระนารายณ์จึงตอบกลับไปว่าชาติหน้าขอให้นนทกเกิดมามีสิบหน้า ยี่สิบมือ ส่วนพระองค์จะไปเกิดเป็นมนุษย์ธรรมดาจะได้สู้กันให้รู้แพ้รู้ชนะ พูดจบก็ตัดเศียรนนทกไป
This is the police speaking.
Paging Doctor B. Emergency, emergency. Paging Doctor B. Emergency. Paging Doctor B. Emergency, emergency. Paging Doctor B.